นะโอเคผู้เล่นใหม่นะโดนล็อกของอยู่ค่อนข้างเยอะอันนี้แจ้งก่อนนะเดี๋ยวไล่ก่อนว่าอะไรมันจะโดนล็อกกันบ้างอย่างแรกคืออาวุธ EX คุณจะโดนล็อกทั้งหมดก็คือพวกอาวุธ6ดาวอันนี้แจ้งก่อนนะอันนี้ขอพูดแบบว่าอะไรจะโดนล็อกอะไรยังไม่โดนล็อกบ้างเดี๋ยวขอพูดพวกนี้ไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยบอกกันทีว่าคุณจะมีเซตไหนใช้ได้บ้างอาวุธ EX คุณโดนล็อกคุณทำไม่ได้บอกเลยว่าอาวุธ EX ทุกชิ้นคุณลืมทิ้งไปได้เลยเพราะกว่าคุณจะปลดได้คุณต้องเวล81เพราะงั้นเพิ่งเล่นใหม่3วันเพราะงั้นไอ้นี่เครื่องทิ้งโละออกไปจากหัวไม่เอาพวกราคาหัวพวกนี้รู้สึกจะปลดตอนเวล50มั้ง50 60เนี่ยแหละมันถึงจะเข้าด่านได้เพราะงั้นก็โละทิ้งไปก่อนนะฮะเพราะคุณยังเข้าไม่ได้พวกนี้ก็โละทิ้งนะฮะไม่คุณไม่มีสิทธิ์แทบจะไม่มีสิทธิ์ได้เพราะว่ากว่าคุณจะได้อย่างน้อยๆ1ชิ้นนะถ้าคุณแบบโชคดีจริงๆนะก็ประมาณ2เดือนก็โอเคเราโละทิ้งตรงนี้ไม่เอาซิกมาต้าตรงนี้เราจะไม่พูดถึงนะฮะเพราะผู้เล่นใหม่เราไม่มีสิทธิ์ได้อยู่แล้วเราโละทิ้งนะฮะพวกนี้โละทิ้งนะฮะไม่ต้องไปพูดถึงมันนะฮะโละทิ้งโละทิ้งให้หมด นะฮะเราจะเหลืออะไรบ้างต้องมาดูว่าเหลืออะไรบ้างใช่ไหมนี่ก่อนไม่เกิน50ของตรงนี้คุณจะโดนล็อกไว้เยอะมากคุณจะได้อยู่แค่ของ4ดาวใช่ถ้าไม่เกิน50คุณได้ของ4ดาวถ้าไม่60ขึ้นไปคุณจะปลดของ5ดาวมาให้เห็นแต่ว่าถ้าก่อนนั้นรู้สึกจะไม่เห็นมันจะเห็นแต่ของ4ดาวทั้งหมดเลย ของ4ดาวแล้วก็พวกนี้ก็จะโดนล็อกไม่เห็นเหมือนกันพวกนี้จะไม่เห็นเราจะเห็นแต่ของ4ดาว4ดาวก็คือพวกสีฟ้าพวกนี้ซิกมาต้าเหมือนกันนะฮะจะโดนอยู่แค่4ดาว4ดาวทั้งหมดเลยแล้วเริ่มต้นสายเริ่มต้นที่คุณจะเล่นนะที่เป็นสายธาตุถ้าคุณจะเล่นสายธาตุนะจะมีเซตซิกมาต้าตัวนี้ตัว คิล่าตัวนี้มันจะเป็นเซตแนะนำอยู่แล้วแหละตัวของผู้เริ่มต้นอ่ะมันจะแนะนำมันจะใส่ได้ทั้ง3ธาตุไฟสายฟ้าน้ำแข็งใส่ได้หมดอันนี้สามารถใส่คุณสามารถใส่ได้ถึงประมาณเวล50คุณต้องเปลี่ยนอันเนี้ยคุณไปถ้าคุณมีของนะคุณไปแลกอันนี้ออกมาก่อนเอาเซตนี้มาทั้งเซตเพราะว่าคุณต้องใช้เซตนี้นะเซตตัวนี้คุณต้องใช้ทั้งเซตมันจะเป็นเซตของเวลเริ่มต้นที่แนะนำสำหรับคนจะเล่นสายธาตุเริ่มต้นคุณต้องไปเอาพวกนี้ออกมา ทั้งเซต มันจะมีให้แลกอยู่ในร้านแหละอันนี้น่าจะเห็นเป็นชิ้นแรกๆเลยมีแล้วก็ถ้าคุณจะไปเล่นเป็นสายกายภาพอันนี้อันไหนๆก็พูดถึงผู้เล่นใหม่ไปแล้วนะใหม่ใหม่กิ้งเลยนะสายกายภาพมันก็จะมีเซตที่แนะนำสำหรับผู้เริ่มต้นสายกายภาพเริ่มต้นที่แบบเฮ้ยพี่จะหาของอะไรดีอะไรเงี้ยแบบชิ้นแรกควรเอาอะไรดี ให้แนะนำผสมสายกายภาพคุณต้องเล่นผสมเลยให้เอาตัวนี้ ชิ้นนี้ถ้าสายกายภาพนะจำชื่อแม่งไม่ได้ชื่ออ่านยากๆอาคูทากูอะไรวะกาวะกาสะหรืออะไรเนี่ย ชื่ออ่านยากยาก นั่นแหละตัวเนี้ยมันจะมีอยู่ตัวเดียวที่เป็นของ4ดาวให้เอาชิ้นบนกับชิ้นกลางมาตัวนี้ เอาชิ้นบนกับชิ้นกลางมาส่วนชิ้นล่างเราจะไม่ใช้ของเซตเขาเพราะว่าของเซตเขาไม่ดีเพราะว่าชิ้นล่างมันจะเป็นความเร็วโจมตีความเสียหายอย่างเงี้ยไม่ดีให้เราไปใส่อันนี้ตัวนักธนูเนี่ยอาทิสลาตัวนี้ใส่ตัวนี้เข้าไปจะแรงกว่าถ้าใส่กายภาพนะให้คุณเอาเซตนี้ชิ้นบนเป็นเนี่ยพ่อหนุ่มผมเขียว เนี่ย2ชิ้นแล้วก็ชิ้นล่างเป็นนักธนูตัวนี้แค่นี้สำหรับสายธาตุเริ่มต้นมันจะมีแค่อันเดียวเพราะงั้นคุณใช้ได้หมดทั้งน้ำแข็งสายฟ้าไฟเริ่มต้นด้วยตัวนี้หมดเลย พอคุณทะลุเวล50คุณจะโดนปลดอีก1ครั้ง คราวนี้คุณจะเริ่มปลดของ5ดาวพื้นฐาน ก็คือน่าจะยังไม่ปลดพวกที่เป็นของล่าค่าหัวพวกนี้จะยังไม่ปลดมันจะปลดมาแค่อาวุธพื้นฐาน5ดาวก็อย่างพวกเนี้ยพวกที่ใช้หินดำแลกก็คือ Core Anti Entropy ใช้150เพื่อในการแลกมันจะเริ่มปลดมาประมาณเวล50-60 จะเริ่มปลดแล้วถ้าคุณเล่นสายฟ้ามันจะมีดาบสายฟ้าก็คือมีเล่มนี้แต่ว่าเล่มนี้คุณยังแลกไม่ได้มันต้องนู่นเวล60กว่าๆถึงจะแลกได้โอเคแล้วก็สติกมาต้ามันจะปลดประมาณเวล50-60แหละมันจะเริ่มปลด5ดาวให้คุณแล้วเพราะคุณจำเป็นต้องใช้ไม่งั้นคุณจะขึ้น raid Abyss หรืออะไรพวกนี้ไม่ได้ สำหรับสายฟ้าคุณแลกอันนี้มาเลยแล้วก็สำหรับผู้เล่นใหม่ถ้าคุณจะเล่นสู้บอสหรืออะไรเงี้ย มันจะมีเซตที่คุณเล็งๆไว้ว่าคุณจะต้องเตรียมแลกสำหรับสายกายภาพอันนี้แจ้งไปก่อนเลยสายกายภาพที่แนะนำให้แลกจะมีอันนี้ เซตนี้โปโล เซตโปโล มาโคโปโลตัวนี้แลกทั้งเซตเป็นเซตกายภาพที่ดีที่สุดสำหรับคนเริ่มต้นใหม่ถ้ามีมาให้แลกแล้วว่าเอ้ยตอนนั้นคุณเล่นไปแล้วเอ้ยคุณอาจจะแบบอยากได้กายภาพบ้างสักชุดนึงอะไรอย่างเงี้ยเอามาไว้ใช้สู้คุณก็แลกมาทั้งเซตแลกให้ครบ3ชิ้น skill ถือว่าดีอยู่ในระดับหนึ่งไม่ได้ดีที่สุดของกายภาพนะแต่ว่าใช้ได้ในระดับหนึ่งตัวนี้ถ้าน้ำแข็งเซตนี้ รัสปูตินชื่อนี้มันอ่านง่ายไงมันชื่อของนักวิทยาศาสตร์หรืออะไรเงี้ยมันคุ้นๆหูมันอ่านง่าย เอามาทั้งเซตเหมือนกันทั้ง3ชิ้นแล้วก็จะมีชิ้นที่คุณจำเป็นจะต้องแลกพอคุณเวล60-70แล้วคุณจำเป็นต้องมีมันจะมีชิ้นนี้จะเอาเป็นชิ้นนี้นะชิ้นนี้คือในการต่อสู้บอสคุณจะได้ buff ความเสียหายเพิ่มขึ้นในทุกครั้งที่คุณต่อสู้บอสความ damage คุณจะเพิ่มขึ้นแค่คุณต่อสู้บอสเพราะว่ามอนต้องไม่เกิน1ตัว ใช้ตอนลง Abyss 1-1 กับบอส ตัวนี้จะ buff ได้ดีผู้เล่นระดับ top ก็ยังใช้กันอยู่ถ้าแบบไม่มีของจริงๆหรือกาชาเกลือนะฮะใครสายเกลือนะฮะก็ยกมือขึ้นนะฮะใครยังใช้อันนี้อยู่แต่ว่าคุณเกลือนะฮะแอดคือหนึ่งในนั้นนะฮะก็ยังเกลืออยู่อันเนี้ยพอถ้าเริ่มมีแบบตั้งตัวได้ประมาณหนึ่งเริ่มต้องแลกพวกนี้มาแล้วนะอันนี้คือไล่มานะว่าต้องแลกอะไรไล่ไล่ไล่กันไปเรื่อยๆนะแล้วก็พอคนเริ่มขึ้น5ดาวคุณจะเริ่มมีของพวกของอย่างเงี้ยก้อนม่วงเงี้ยไอ้กล้องของใครเนี่ยมันจะเริ่มเหลือถ้าคุณไปแลกพวกนี้มาใช้อันเนี้ยตัวนี้จะเป็นซิกมาต้าชิ้นเดียวที่เป็น buff ถ้าใส่ครบ3ชิ้นมันจะ buff กายภาพขึ้นให้ 15% เพราะงั้นก็ถ้าคุณจะเล่นถ้าจังหวะนั้นแบบเอ้ยคุณต้องใช้กายภาพบ้างแล้วอะไรเงี้ยก็ไปเอาเซตนี้มาใส่ buff ไว้สักตัวหนึ่งแค่เข้าไปอยู่ในทีมก็พอแล้วก็ใส่เซตนี้ไปทั้งเซตคุณก็ได้ความเสียหายกายภาพเพิ่มขึ้น 15% ฟรีๆก็ประมาณนี้สำหรับผู้เริ่มต้น หลังจากช่วงนั้นหลังจากช่วง 80 พวกนี้ถ้าคุณยังแบบยังเล่นสายฟ้าอยู่แนะนำให้แลกชิ้นนี้ออกมาชิ้นนี้จะเป็น damage จากการใส่มอนที่โดนอัมพาตถ้าสายฟ้าจะมี stat พิเศษคือในการตีบางท่าหรือบางการโจมตีของเราจะมีสถานะอัมพาตติดมาให้ทุกครั้งที่มอนเราติดอัมพาตเราจะได้ damage เพิ่มเป็นเซตที่ดีในการบิว แล้วก็อย่างเงี้ยจะมี stun นี่ของสายกายภาพ แล้วก็จะมีเกาะแตกอย่างเงี้ยแต่พวกนี้ไม่ค่อยดีส่วนใหญ่เขาจะเล่นสายอัมพาตกันมากกว่า แล้วก็ถ้าคุณแบบอยากเปลี่ยนใจหรือว่ามี main สายน้ำแข็งขึ้นมาแบบเฮ้ยพี่ไปสุ่มได้ตัวนี้มาแม่งถึกเป็นน้ำแข็งตอนนี้ดีๆมีอะไรบ้างแนะนำว่าโนฮิเมะทั้งเซตจัดไปพวกนี้จะได้จากการล่าค่าหัวล่าค่าหัวต่อชิ้นหนึ่งก็บอกแล้วนะฮะว่าอย่างน้อยก็2เดือนเพราะว่าของไอเนี้ยแม่งหายากมาก อ่ะโอเคนี่คือลำดับการเรียงของนะว่าเอ้ยคุณจะเล่นสายไหนตอนนี้สายของสายไหนมีให้แลกแล้วบ้างบางสายยังไม่มีนะอย่างพวกของสายไฟอย่างเงี้ยตอน late ตอน ท้ายเกมอย่างเงี้ยยังไม่ค่อยมีให้แลกเท่าไหร่ที่เป็นพวกของฟรีนะจะไม่ค่อยมีจะเป็นของแบบ กาชาซะเยอะตอนเนี้ย ยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่เพราะงั้นคุณอาจต้องไปสุ่มกาชาเอาถ้าคุณจะเล่นสายไฟหรือสายกายภาพแรงๆมันต้องเป็นกาชาเอา นะครับโอเคอันนี้คือระดับการฟาร์มของประมาณหนึ่งนะ โอเค